สวัสดีครับคิมมอนจากเดือนเกี้ยวเดือนครับ
สวัสดีครับ คอปเตอร์จากเดือนเกี้ยวเดือนครับผม
คือต้องต้องเท้าความก่อนว่าผมเนี่ยเคยเล่นออดิชั่นตั้งแต่สมัยประถมมัธยมเลยพอได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งมันรู้สึกว่ามันเหมือนได้ย้อนคืนความสุขในวัยเด็กเรากลับมานะครับผมรู้สึกแบบดีใจมากที่แบบได้กลับมาเล่นเกมดีๆแบบนี้ครับผมได้สนุกไปกับมันนะครับผม
ใช่ ในวัยเด็กใช่ ใช่แล้วพอยิ่งเล่นกับพวกเพื่อนๆด้วยกันเนี่ย
ครับ
มันยิ่งสนุกไงฮะเพราะว่าเราต้องแข่งกันใช่ไหมมีแบบแข่งกันว่าใครได้คะแนนสูงกว่าต่ำกว่ามีคะแนนกันอีกโอ้โหก็เลยแบบมันกันเลย
ครับ นี่ ถามว่ายากไหมนะครับผมผมว่าไม่ยากครับผมยิ่งเล่นนะครับยิ่งเก่งยิ่งเล่นยิ่งฝึกประสบการณ์ยิ่งฝึกสมาธิ
สมาธิด้วยเออใช่สำหรับผมผมว่ามันก็ค่อนข้างแอบยากนิดนึงนะพี่เพราะว่าเรา
ใช่ ครับ อืม <laughs> ได้ที่โหลนี่ได้ที่โหล
<laughs> อย่าอย่าพูดอย่างนั้นสิเพราะว่าเราต้องแบบว่าต้องใช้สมาธินิดนึงไงพอมีเพื่อนมากวนนิดกวนหน่อยปุ๊บไปหมดเลยครับนิ้วรวนหมด
อืม แต่ยิ่งเล่นกับเพื่อนก็ยิ่งสนุกครับผม
สนุกสนุก
อ่าผมชอบที่มีเพลงที่หลากหลายแล้วก็เพลงใหม่อัปเดตอยู่ตลอดเวลาครับผมแล้วก็แต่งตัวได้สวยหล่อนะครับผมชอบมากครับผมเป็น
แล้วก็ชอบท่าเต้นเลยท่าเต้นของตัวการ์ตูนเนี่ยมันแบบมันมีความความเท่ความโอ้โอ้อยู่นะครับผม
อืม อ่ะก่อนเลย
ถ้าผมท้าใครมาแข่งเต้นออดิชั่นด้วยเหรอนี่เดี๋ยวเพื่อนเราดีกว่า
อืม ใคร
พี่ตีพี่เต้เออปะทะกับเราดีกว่า
อ๋อ งั้นงั้นผมขอท้าแบบเล่นของสูงนิดนึง
ได้พี่
ขอท้าท่านประธานออดิชั่นนะครับผม มันมันเต้นกันกันหน่อยนะครับผมเราคลิปเราจะโดนตัดไหมเนี่ยไม่เป็นไรครับผมเกมออดิชั่นเป็นเกมที่ดีและสนุกนะครับเราเล่นด้วยกันได้อยู่แล้วเนาะ ตอนนี้นะครับผมออดิชั่นเนี่ยนะครับเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ชื่อว่าออดิชั่นซอยสองมีอะไรดีบ้างครับ
คือถ้าใครเนี่ยได้เข้าไปเล่นนะครับนอกจากเลเวลจะขึ้นไวแล้วเนี่ยเขาบอกว่ายังได้อีกสองล้านเดนนะครับผม
โอ้ยสองล้านเดนนี่ช้อปปิ้งได้มากมายเลยนะครับผม
ใช่ คือไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่นะฮะเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ซอยสองเนี่ยได้สองล้านเดนแน่นอน
ครับผมเพราะงั้นเจอกันแน่ซอยสองเล่นไหม
ซอยสองนะพี่ซอยสองออดิชั่นนะพี่ซอยสอง
อืม
อืม
ครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับเดือนเกี้ยวเดือน The Series นะครับ
The Series
ตอนนี้พวกเราก็ตั้งใจเต็มที่ครับผม
ครับผม
สนุกกับเกมแล้วก็อย่าลืมดูละครกับเราด้วยนะครับ
ครับผม
ออดิชั่นมาเมื่อใดมันเมื่อนั้นบ๊ายบาย
ออดิชั่นมาเมื่อไหร่มันเมื่อนั้น บายครับ